อันนี้เซอร์ไพรส์นะห้ามบอกนะ นอนนวดทั้งวันได้ไหมสะพานโค้งกันเลยทีเดียวเชียวปวดคอหายแล้ว ได้แล้วเย้ เดี๋ยวจะตามหาเบียร์ลาวที่ท็อปอุ้ยไม่มีหรอพิเศษนี่ราคามันจะแพงกว่าปกติใช่ไหมนี่ไงลู่วิ่งจะให้ทุกคนดูมีลู่วิ่งนี่ ที่เห็นอะไรบางอย่างเดี๋ยวจะพาไปดู สวัสดีค่ะ มาพบกับอีฟนะคะยิปปี้ยีนแล้วก็น้อง เนติพรเผ่าภูรีค่ะ วันนี้อีฟอยู่ที่เซ็นทรัลอุบลนะคะอีฟมาจอดรถทางฝั่งโรบินสัน เดี๋ยวอีฟจะพาไปชมเซ็นทรัลนะคะว่าในเซ็นทรัลมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เดี๋ยวโอ้โห เรามาลุ้นกันนะอันนี้แบบโหในเซ็นทรัลมีของเยอะมาก เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้านะคะ วันนี้อีฟจะมาหาของขวัญวันเกิดให้น้องยูทูบเบอร์ฝั่งลาวนะคะน้องเมย์โดยจัดน้องเมย์พาทัวร์ด้วยค่ะ เดี๋ยวกดลิฟต์ก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นไหน เดี๋ยวเราจะไปชั้นหนึ่งก่อนนะคะ
ไปทำอันนั้น
โอเคโอ้ลืมเหรอวัดอุณหภูมิ รอ อ่ะแอลกอฮอล์ด้วยเพื่อความสะอาดของมือเรา <laughs> โอเค เดี๋ยวรอลิฟต์ ชั้นหนึ่งก่อน ตอนนี้เราอยู่ชั้น G เราจะไปชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
เย้โอ้ชั้นหนึ่งก็จะมีรองเท้า มีชุดชั้นใน ไปทุกที่เราต้องเดินผ่านชุดชั้นใน <laughs> มีกระเป๋าอุ้ยพอดีจะมาดูเป้ แต่ว่ายังไม่เห็น
น้องเอวา
ใช่ค่ะ
น้องเอวายังไม่อยู่
<laughs> ใครที่แบบอยากได้ชุดชั้นในนะคะ อยู่ที่ชั้นหนึ่งฝั่งโรบินสันนะ สามารถมาชมมาเลือกได้ มีหลายหลายแบรนด์สมินาวาโก้ไทอัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หลาย ๆ แบรนด์ที่แบบว่า เราใส่กันเนาะตีก็ใส่วาโก้นะ ใส่ดีค่ะ ใส่ดีใส่ทน เดี๋ยวจะมาเลือกสักตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนเราเดินดูก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นโซนเครื่องสำอาง อ๋อ เราจะไปดูกระเป๋าตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูกระเป๋าก่อน ว่าจะซื้อกระเป๋าให้น้อง อันนี้เซอร์ไพรส์นะ ห้ามบอกนะ เอฟ ซี ห้ามบอกนะ <laughs> นะห้ามบอกเด้อ อันนี้ซื้อกระเป๋าให้น้องนาที่เอาแบบใดดีเนาะ เอาแบบใส่ของเนาะ ใส่กล้องใส่อะไรได้ ใส่เครื่องสำอางได้อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวชมก่อน อีฟชอบมาก นี่เลย อุ้ยไม่มีโปรเลย อ๋อมีโปรอยู่ อุ้ย นี่ไงน่ารัก อุ้ยแบบนี้ก็น่ารัก แต่ว่ารุ่นแบบว่า อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นแบบ signature ของเขาเนาะ เป็นสไตล์แบบนี้ แบบน่ารักตุมุติมิ เดี๋ยวเราจะเอาแบบไหนดี รองเท้าก็สวยนะนั่นเนี่ยโอ้โห
ไปซื้อขนมก่อนได้ไหม
เออเราจะเอารองเท้านั่นไง รองเท้าก็น่ารักนุ่มๆ
รองเท้าพี่
กอดก็ใส่ดีก็นุ่มใช่
รองเท้าพี่หนูในสีม่วงได้ไหม
ป่ะเดี๋ยวเราเดินต่อ
ซื้อขนมก่อนนะ เรียนนั้นนี่นะแม่
เก้าอี้นวดก็มีนะ ลองได้ไหม แบบดีมากเลย อุ้ยลองได้ด้วยนะคุณเราต้องลองก่อนเผื่อไปนวดที่บ้านอันนี้อันนี้เครื่องเท่าไหร่เครื่องนี้
แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันใช่ไหมเอาลองได้เนาะนั่นแหละ <laughs> แสนเจ็ดนะเนี่ยคุณโอ้โห
ชอบนวดหนักไหมคะ
นวดนวดเบาพี่ไม่เคยนวดเลย เหรอคะอ่ะลองลองก็ได้ พี่นั่งถูกไหม จะเป็นโหมดนวดไทยน้องเขาบอกอันนี้แสนเจ็ด อุ้ยดีมากเลยอะ นอนนวดทั้งวันได้ไหม โอ้คือดีงามมากคุณ สุดยอดโดยปกติแล้วเขาจะนวดกันแบบกี่นาที โอ้ยแต่มันก็นวดแรงเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบนวดหนักเนี่ยหนูจะแนะนำตัวนี้เลยแต่ถ้านวดเบาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะตัวข้างๆตัวนั้นก็นวดดีค่ะ
<laughs> ใช่ไหม อ๋อ
เน้นช่วงคอบ่าไหล่เช่นกันค่ะ
ค่ะโอ้โหโอ้โหเอวาระวังมันหนีบอะลูก <laughs> อุ้ยดีอ่ะอ๋อมันจะสลับกันเนาะตรงแขนมันจะสลับซ้ายขวา
แขนก็จะสลับ
อ๋อ โอ้มีการทุบมีการทุบหลังให้เราด้วยเบาๆโอ้โหสไตล์นวดไทยเลยอ่ะ <laughs> อุ้ยแบบดีมากเลยคุณ ทุกคนแนะนำเลยเครื่องนี้ใครแบบชอบนวด เอาไปนวดที่บ้าน อุ้ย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 ขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ด้าน
ขนาดนั้นเลยเหรอเดง
แล้วก็จะมีตัวนวดอีกตัวหนึ่งเป็น super premium ของทางแบรนด์เราเลยค่ะก็จะเป็นตัวนู้นค่ะ
โอ
ใช่สามารถนวดท่าสะพานโค้งได้
้
แล้วก็สั่งการด้วยหน้าจอแท็บเล็ตค่ะตัวนี้จะมีลูกนวดอิสระอยู่ที่หกลูก
อ๋อคะ นวดก้นให้ด้วยนะคุณ <laughs>
นวดก้น เลยจะจับมาบ้องเลยก็จับมาบ้องเลย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยืดขาเราด้วยนะ โอ้ยไม่เคยนวดเลยอ่ะเองแบบดีเนอะ มันก็ดีเหมือนกันนะพี่ว่า โอ้ดีมากลูก แม่แม่นวดเสร็จแม่สบายตัวเลยเบาเลยค่ะนี้ <laughs> มันเหมือนแบบมือคนนวดเลยอ่ะ นี่ดิ โอ้โห
ตัวนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะพี่ลดราคาแล้วอยู่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท
โอ้เหลือหนึ่งแสนสามจากแสนเจ็ดเหลือแสนสาม โอ้แบบดี น้องบอกว่าอันเนี้ยยืดตัวแต่ถ้าเป็นตัวซูเปอร์พรีเมียมเนี่ยสะพานโค้งกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ข้างหลังอยู่ข้างหลังอันนี้ตัวละแสนเลยเนี่ยเหลือแสนสาม น้องบอกแสนสาม ดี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 เงินหายเมื่อยเลยอ่ะ อันนี้น้องตั้งให้สิบนาทีเดี๋ยวสักสิบนาทีพอ <laughs> ถ้าสามสิบนาทีอาจจะมีหลับได้
ได้ยี่สิบ
<laughs> วันสุดท้ายแล้ว แล้วไปไหนต่อคะ
อ่าเดี๋ยวจะกลับไปขายที่โคราชก่อน
อ๋ออยู่โคราช
แล้วรออีเวนต์ก็จัดโซนอีสานก็จะมีขอนแก่นชัยภูมิอุบลแต่ว่าวันนี้ดีหน่อยช่วงนี้ดีหน่อยได้มาอุบล
อ๋อ
ใช่ค่ะลูกค้าซื้อเยอะมากเลยค่ะ
อุบลซื้อดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนลาวก็เยอะนะคนลาวซื้อไหม
ใช่ไหมใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะคนลาวข้ามมาเยอะค่ะพี่ว่าน่าจะได้ลูกค้าลาวนะพี่ว่า
อืม อ๋อ
ค่ะ <laughs>
อยากให้ลอง
แล้วตัวละสามหมื่นแบบเนี้ย
ตัวละสามหมื่น
มันดีไหม
ดี
ดีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าไม่ซีเรียสเรื่องการนวดแขนกับนวดเท้าดีเหมือนกันเน้นคอบ่าไหล่ได้เช่นกันค่ะพี่
อ๋อ
ก็จะเป็นตัวนี้เลยด้านข้าง
ค่ะ อ
ตัวเนี้ยลดืราคาจากเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเลยอยู่สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
ม อ๋อเหลืออยู่สามหมื่นตัวนั้นเหลือสามหมื่น
ใช่ค่ะ นวดก้นสะโพกคอบ่าไหล่แล้วก็นวดมือนวดน่องตัวนี้
อืม ก่อนออกไม่ได้ด้วยนะเข้าแล้วออกไม่ได้นะตรงนี้นะ อ๋อบอกโอ้ยพี่ก็เห็นแต่คนมาลองนะพี่ก็ไม่เคยมานั่งลอง
โอ้ต้องลองพี่ต้องลอง
โอ้ พี่ก็เลยแบบลองลองสักหน่อยเนาะ
เผื่อถูกใจจะได้เอาไปไว้ที่บ้าน
เนาะ เนาะ อ่าดีดีดีค่ะเผื่อไปไว้เพราะแม่ยายอะไรอย่างเงี้ยนวดได้เนาะ
อืมใช่ใช่
อ่า
สิบนาทียี่ยัง
อืม ยังค่ะลูกใกล้แล้วค่ะ
ยิ่งคนอายุเยอะค่ะพี่ถ้านวดเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อไม่ให้อ่อนแรง
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเนี้ยจะมีระบบความร้อนให้ช่วยให้อ่าเลือดหมุนเวียนได้ดี
ค่ะ อืม
ใช่ ทำให้เป็น
โอเคเสร็จแล้วลูกสบายเลยอ่ะ นอนหลับเลย
เอามันลงก่อน
นี่ไงนี่ไงพี่เขาลงให้แล้วนี่ไง
อยากนวดเป็นเท่าไหร่เพิ่มเติมไหม เคยอยากนวดต่อ
ใช่ไหม เดี๋ยวชมก่อนเลย มันมีแบบอันนั้นสามหมื่นใช่ไหมลองลองนวดตัวสามหมื่น ไม่ต้องซื้อลู่วิ่งซื้ออันนี้มัน ตอบโจทย์มาก
ไม่ต้องออกแรง
ไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องออกแรงไงได้นวดด้วย โอ้แต่มันก็แรงเหมือนกันเนาะ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god คุณ ทุกคนนวดดีมาก โอ้โหครั้งแรกเนี่ยเปิดประสบการณ์ลองนวดกลางห้าง อ่ะมัน <laughs> นวดกลางห้างกันเลยทีเดียวเชียว อีก็เห็นเขามาตั้งบูธอยู่บ่อยๆนะแต่เราก็ไม่กล้ามาลองนะแต่นี้น้องเขาน่ารักให้ลองได้ลองเลยน้องบอกไม่ซื้อไม่เป็นไรลองได้เหมือนยีนร้านนี้เลย <laughs> ลองได้อะไม่ซื้อไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาประมาณเท่านี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะเคลิบเคลิ้ม <laughs> อันนี้ก็นวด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 หลังกำลังนวดหลังตอนนี้ ดีค่ะบริการส่งฟรีด้วยนะส่งถึงบ้านน้องกิ๊กบอกโอ้น่ารักมากเลยอ่ะต้องจัดแล้วล่ะต้องจัดแล้วล่ะโอเคอันนี้หิวขนมแล้วอันนี้ <laughs> ขอบคุณมากน่ารักมากเดี๋ยวพี่มาลองอีก โอ้โหคือแบบอีฟไม่เคยนวดนะพออีฟได้ลองนวดมันรู้สึกแบบโล่งอ่ะรู้สึกแบบดีรู้สึกแบบมันไล่เลือดไล่ลมเดี๋ยวเมื่อกี้รู้สึกปวดปวดคอหายแล้วหายแล้วสบายเลยสักเครื่องไหมสักเครื่องไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนอุ้ยรองเท้า นี่เลยมีรองเท้าสวยๆเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูรองเท้าก่อนเผื่อได้รองเท้า
ไม่กินอีกแล้วแม่ก็
เดี๋ยวจะไปซื้อหนุ่มด้วยค่ะเดี๋ยวเราดูรองเท้าก่อนเนาะ
มาแบบเดียวนะ
นี่เลย แบรนด์นี้ใส่ดีแบรนด์นี้ใส่ดีมากนะคะก็มีในออนไลน์แล้วก็มีในช็อป ลองแวะมาดูอันนี้ up to อันนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ลองแล้ว สวยๆ ก็จะมีแบรนด์หลายๆแบรนด์อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะมี Wrangler ลีรีวายอะไรอย่างนี้เนาะ IFFY JEANS ก็มีนะคะอยู่ชั้นบน <laughs> IFFY JEANS อยู่ชั้นบนชั้นสองโซนแฟชั่นขึ้นบันไดอควาเรียมไปได้เลยนี่ใส่ยีนสวยๆเดินเที่ยวได้นี่ยีนเกาหลียีนเกาหลีนะคะ ใส่สวยทุกตัว ราคาน่ารักนะเดี๋ยวเราดูก่อนอันนี้ก็จะมียีน แต่ว่าก็กำลังคิดว่าจะเอาอะไรดีแต่ว่าเดี๋ยวเข้าชมก่อน เข้าชมก่อนนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนเราดูสิ
เมื่อนับถึง
นี่ ด้าน
ถึงห้าเนาะ
โอ้ นี่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ นี่ไง
สองสาม
ก็น่ารักดีสีดำ
ห้าแล้วแม่
ไอ้สีดำก็แบบเบสิก รุ่นนี้เหลือเท่าไหร่คะ เออดีงามเนาะ <laughs> ราคาดีงามมากเอออันนี้ อืม ตะมุตะมิมากอะแบบว่าสะพายใส่โทรศัพท์ได้อะไรเงี้ย ใส่ iPhone ได้พอดีเลย
ใจบัก
อืมเป็นสไตล์แบบพลาสติกกันกันน้ำ เดี๋ยวเราลองดูก่อนเนาะ
แม่ไว้
ก็จะมีรุ่นข้างหน้า ห้านาทีเองเหรอ เอวาหิวทุกคนหิวไหม นี่อีฟอยากได้รุ่นนี้ นี่นี่อีฟดูรุ่นนี้มา นี่มีสีดำพอดีเลย นี่ชอบรุ่นนี้อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นจากเคลือบ พี วี ซี เวลาแบบว่า ไปเที่ยวไปอะไรมันก็โอเค มันจะประมาณนี้ ก็น่ารัก <laughs>
ห้านาทีแล้วแม่
เนี่ยกันน้ำ รุ่นนี้น่ารัก สไตล์ญี่ปุ่น โอเคไหน
เดี๋ยวให้ห้าหนึ่ง
อันนี้อันนี้ เท่าไหร่รุ่นนี้ อ๋อโอเค อันนี้กำลังดีเนาะโอเคไหมรุ่นนี้สวยดี ชอบแบบความอนิโร ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเบาๆสไตล์แบบว่าลุยๆเผื่อใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใส่กล้องได้ ใส่อะไรต่างๆได้เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย ให้ให้ให้ เอฟ ซี ช่วยเลือก <laughs> จะเลือกยังไง <laughs> สุดท้ายอิฟเลือก <laughs> โอเคเอาไหนดีมันจะมีใบเล็กๆแบบนี้ด้วย อันนี้ก็จะใบเล็กๆอันนี้ก็จะสะพายได้หิ้วได้ ใส่กล้องได้เดี๋ยวขอส่องก่อน ขอส่องกระจกก่อนค่ะ
มีชุบ
<laughs> มีความน่ารักตุมุติมิมาก เผื่อใส่กล้อง ไม่รู้จะเอาใบไหนนั่นแหละเดี๋ยวมันลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะ <laughs> ยังไม่บอกนะว่าเอาอะไร เดี๋ยวขอชมก่อน <laughs> อยากรู้อีฟซื้ออะไรให้ต้องไปดูตอนวันเกิดน้องนะคะนี่ นี่ อันนี้พามาชมพามาชม โอเคไปกัน เอาอันนี้ใช่ไหม มันก็แบบว่ามันมี support อะ ใส่แบบว่าแท็บลงแท็บเล็ตใส่อะไรก็ได้เนาะมี support ค่ะ อืมมันมีกันกระแทกอะดีมากอะ โอเคเลยเอานี้เลยวันนั้นไงเอาอันนี้เลย <laughs> เอาใบนี้ค่ะมีใบใหม่ไหม สวยมากคือกระเป๋าอเนโรก็เป็นกระเป๋าที่แบบว่าใส่อะไรก็ได้นะคะแล้วไปแบบมัน match กับเสื้อผ้าได้ทุกแบบเนาะเดี๋ยวก็เลยแบบว่าเลือกกระเป๋าดีกว่าถ้าเป็นเสื้อหรือว่ารองเท้าเนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะรองเท้าก็เราไม่รู้เบอร์อีกนั่นไงนั่นไงนั่นแหละสำคัญนะคะเอาเป็นกระเป๋าแล้วกัน ได้แล้วเย้โอ้มีแบบนี้ด้วยไม่เห็น อ๋ออันนี้จะเป็นออกหนังๆใช่ไหมคะ เป็นแบบหนังอีกแบบหนึ่งโอเคได้ละเราหลายใจ หลายใจ love ๆเลย นี่อยากได้ใบนั้นน่ะแบบ <laughs> นี่ยังไม่ออกจากร้านนี้ สายแบบว่าเดินป่าเดินป่า เดินป่าเรา อืมน่ารักมากเลย รุ่นนี้เท่าไหร่อ่ะตัวเอง ขอลองหน่อยสิ <laughs> ขอลองหน่อยนะคะ พี่ลองหน่อย พี่จะไปเดินป่ามากเดี๋ยวเราจะไปเดินป่ากัน ใส่อะไรได้บ้าง <laughs> คอมเมนต์มา ไอ้นี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บเข้าที่ โอ้ที่นี่จะมีรถเด็กนะคะให้บริการเนาะสามารถไปติดต่อได้ที่จุดประชาสัมพันธ์นะคะ รถ <laughs> แต่ก่อนเอวาก็นั่งนะอันนี้เกินแล้วอายุเกิน อ่านั่งไม่ได้แล้ว น้ำหนักเกิน <laughs> อันนี้จะมีงานอีเวนต์ อยู่ที่เซ็นทรัลก็จะมีงานอีเวนต์ทุกเดือนนะคะ ตรงลานข้างล่างลานตรงอควาเรียมนะคะก็จะมีทุกเดือนเลยก็จะจัดรอบสิบวันสิบห้าวันอะไรอย่างนี้ใครที่แบบสนใจพื้นที่ก็สามารถมาติดต่อได้หรือสนใจของแบบว่า limited edition อะไรเงี้ยก็แวะมาดูได้นะคะอีกก็มาดูบ่อยๆเดี๋ยวเราจะไปท็อป อยู่ที่นี่ก็จะมีโซนท็อปมีของสดมีอะไรเหมือนกันนะคะอยู่ที่เซ็นทรัล ชอบมาเดินเดินซื้ออะไรซื้อขนม เอวาชอบซื้อขนมนะคะจะไปตรงโซนขนมตรงนู้นไปเดี๋ยวตามพี่มาเลยนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวตามมาดูกันนะคะว่าในเซ็นทรัลมีอะไรบ้างสตาร์บัคก็มีเผื่อใครเป็นคอกาแฟอะไรเงี้ยอีฟก็อีฟอาจจะไม่สันทัดกาแฟเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเป็นขนมขนมครัวซงครัวซองนี่ใช้ได้เลยครัวซองอร่อยนะอยู่ที่สตาร์บัคอร่อยนะคะลองแวะมาชิมดูเนาะ ก็มีมิสเตอร์โดนัท นี่เลยมิสเตอร์โดนัทนะคะ คือทุกคนแบบเวลามาเซ็นทรัลก็มิสเตอร์โดนัทของฝากฝากลูกฝากหลานที่บ้าน <laughs> เค เอฟ ซี แล้วก็แมคโดนัลด์แมคโดนัลด์ เดี๋ยวจะตามหาเบียร์ลาวที่ท็อปจะมีไหมเดี๋ยวพาไปดูพาพี่ เอฟ ซี สปป.ลาวไปดูกัน ว่ามีไหมเอ่ยอยู่ที่นี่ราคาเท่าไหร่นะมันล้นมาล้น อยู่ที่อยู่ที่สปป.ลาวกระป๋องละเท่าไหร่นะยี่สิบ สิบเจ็ดบาทเนาะ อยู่นี่กี่บาทเนาะ
ค่ะขอเชิญผู้โดยสารที่จุดบริการค่ะเชิญผู้โดยสารที่จุดบริการค่ะเตรียมสมัยจะได้ทุกวันที่ท็อปค่ะขอบคุณค่ะ
การดื่มแอลกอฮอล์ เป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทได้นะคะให้ดื่มเบาๆนะคะที่รักค่ะเดี๋ยวเราจะดูก่อนนะอันนี้จะเป็นโซนแบบเหล้านอกอะไรเงี้ยไวน์ ต่างๆตรงกระป๋องใช่ไหม
อืมตรงกระป๋องมี เหมือนมีกระป๋องโซนกระป๋อง
กระป๋อง มีโซนกระป๋องอ๋อ นึกว่าโซนกระป๋องทางนู้นเอว่าเอว่า อ๋อนี่ไง โซนกระป๋องอยู่นี่ ส่วนมากก็จะมีเบียร์นอกมีอะไรต่างๆเยอะ นี่เดี๋ยวเราลุ้นนะ อุ้ย ไม่มีหรอมีสิ
เนี่ย
ไหนอะโอ้โหนี่ไง เจอแล้วทุกคนนี่ ห้าสิบเก้าบาท ห้าสิบเก้าบาทที่รัก อันนี้อยู่ที่อยู่ที่ลาวเท่าไหร่คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาแต่ว่าตอนนั้นอะกระป๋องนี่ไง นี่เลยกระป๋องนะคะเบียร์ลาว ลาเยแคน ห้าสิบห้าบาท
เยอะไปแข่ง
อยู่นู่น สิบเจ็ดบาทก็แล้วแต่เรทเงินนะคะแล้วก็ต้องคำนวณอันนี้ซื้ออยู่ที่ลาวสิบเจ็ดบาท
เฮ้ยดูเบียร์
อยู่นี่ห้าสิบห้าบาทเนาะก็มีภาษีมีอะไรต่างๆนะคะราคาก็ขึ้นอยู่กับภาษีแล้วก็การนำเข้ามานะคะ
แม่เห็นเบียร์นี้ไหม
โอเคเนาะ ก็การดื่มสุราเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทนะคะดื่มแต่น้อยนะคะโอเคเนาะไปเดี๋ยวเราไปกันอันนี้พามาชมเฉยๆนะมันลุ้นนะว่ามีไหมอะไรอย่างงี้มีค่ะอยู่ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่ว่าร้านค้าทั่วไปจะไม่มีนะคะ แต่ก็มีแล้วแต่ร้านก็มีโซนยาสีฟันอะไรเงี้ยใครแบบอยากฟันหอมอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ โซนเครื่องสำอางขนมนี่โซนโปรดเอวาเลยโหไหนทุกคนโซนนี้มันช่างยั่วยวนหัวใจมาเร็วเอวาจะเอา
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอาไหมคะให้หนึ่งชิ้นนะคะพอค่ะอ่าจ่ายตังค์เลยค่ะแค่นี้พอแค่นี้พอแล้วค่ะเป็นคนง่ายมากนะคะคือถ้าจะเอาอะไรก็คือเอาตัวนั้นแล้วก็พอแล้วก็จ่ายตังค์ได้เลยป่ะมีขนมเยอะแคคกงแคคเกอร์อะไรอย่างงี้ค่ะช็อกโกแลตเอวาปกติจะมาโซนโซนเยลลี่จะมีโซนเยลลี่โซนโปรดเอวาก็โซนเยลลี่ช็อกโกแลตขนมปังอะไรอย่างงี้
โปรดเวลาส่วนมากจะงบสิบบาท
งบสิบบาทนะคะปกติงบสิบบาทนะที่เข้ามาคือแต่ว่าวันนี้ให้งบพิเศษเพื่อพี่ เอฟ ซี ไงอุ้ยไม่มีหรอมีสิ
เนี่ย
อันนี้งงเหมือนกันปกติสิบบาทปกตินี่ราคานี้เดี๋ยวจะให้ดูปกตินี่สิบบาทมีไหมสิบบาทวันนี้ปกติมันจะเป็นโปรโมชั่นน่ะเนี่ยปกติมันจะสิบบาทวันนี้ค่ะสิบบาทเดี๋ยวเราจะหยิบแค่สิบบาทสิบเจ็ดบาทนี่ค่ะสิบบาทสุดช็อกเลยก็ประมาณนี้ค่ะไม่ใช่ไม่ได้กินตลอดนะคะ <laughs> นานๆทีนะคะอันนี้อันนี้เดินมามาซื้อของขวัญมาหาซื้อของขวัญที่เซ็นทรัลก็เลยก็เลยแวะนะคะแวะเนาะแล้วก็มาตามดูว่ามีอะไรน่าสนใจให้พี่ เอฟ ซี เผื่อพี่ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวตามมามีของกินของใช้ราคาพิเศษนะลองแวะมานะคะเยอะเลยของสดก็มีค่ะผลไม้รากไม้มีแอปเปิ้ลนี่ไงอยู่ที่นี่ก็จะมีผลไม้แบบว่าแปลกผลไม้ที่แบบพรีเมียมมันจะเป็นผลไม้พรีเมียมนะคะแบบคัดพิเศษอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ทางนี้นั่นทางผลไม้ทางนี้
เราไปดูโซนปลาอันนี้ขนมปังโซนนี้ขนมปังผลไม้ไทยๆก็มีเนี่ยชมพู่ลองกอง <laughs> โอ้โหแซลมอนใหญ่มากลูกอันนี้ปลาหมึกทาโกะ <laughs> ใหญ่มากเลยอันนี้แซลมอนแซลมอน
มันตายา
โอ้แซลมอนนอร์เวย์นะคะสุดยอดเลย
บอกได้
คิงแซลมอนสองพัน สองพันกิโลละเหรอคะโอ้โหกิโลละสองพันเลยนะเนี่ยงั้นเราจะกินวันละแบบวันละนิดวันละนิดไงเราซื้อไปกิโลนึงแล้วกินวันละนิดวันละนิด <laughs> ขอบคุณค่ะไปว่าแซลมอนนะคะแซลมอนเผื่อใครอยากกินแซลมอนแวะมานะคะพรีเมียมอยู่ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตปลาสลิดก็มีปลาสลิดบางบ่อ <laughs> น่าอร่อย เก้าสิบเก้าบาทแล้วแต่เนาะแล้วแต่ขนาดปะ นี่ข้าวกล่อง ข้าวกล่องพร้อมทานก็มีนะ อืม ยี่สิบเจ็ดบาท
เข้ากล่อง
เอาไม่ใช่สามสิบเก้าบาทนี่สามสิบเก้าบาท ก็น่าอร่อยนะดูเน้นๆเลย ไข่ดาวมีข้าวก็อิ่มหนึ่งมื้อค่ะสามสิบเก้าบาทแบบใครแบบด่วนๆอะไรเงี้ยหิวก็แวะแวะได้เลย กล้วยปิ้งก็มี <laughs> น่าอร่อยยั่วๆข้าวเหนียวมะม่วงก็มีโอ้หิวเลยอ่ะขอสักกล่องได้ไหม มีความหิวโหยข้าวเหนียวมะม่วง ราคาพิเศษ ราคาไหนเอ่ยราคาพิเศษกล่องเท่าไหร่เหรอคะข้าวเหนียวมะม่วงพี่คะ ราคาพิเศษพิเศษนี่ราคามันจะแพงกว่าปกติใช่ไหม
พิเศษมันจะแพงกว่าปกติใช่
อ้าวจริงเหรอคะ เอามุกพี่เขาก็พูดนั่นไงล่ะราคาเท่าไหร่พี่อ๋อหกสิบเก้าบาทอ๋ออ่าชิมข้าวเหนียวมะม่วงสักกล่องแล้วกันพี่เขาก็เล่นมุกกับเรานะนั่นไงล่ะข้าวเหนียวมะม่วง <laughs> จะแพงกว่าพี่ จะแพงกว่าปกติโอเคเอาหนึ่งกล่อง <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่น่ารักมากเลย <laughs> โอเค เพิ่มความหวานนะ เป็นเบาหวานหรือเปล่า <laughs> ชอบกินอะไรหวานๆโอเคค่ะอุ้ยทุเรียนก็มีนะอยู่นี่ใครแบบชอบทุเรียนอะไรเงี้ยแวะมา
ตกแตก
อืม เพิ่มความหวานเพิ่มความหวานผลไม้พร้อมทานก็มีอุ้ยมีเงาะแกะแล้ว แกะให้อย่างดีนะ เนื้อสี่สิบเก้าบาทอืม ราคาสมาชิก <laughs> ค่ะ พร้อมทานเลย โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดินก่อนนะคะ ได้แล้วปาไปจ่ายตังค์กันไป ได้แล้วครบแล้ว
ครบแล้ว
อุ้ยขอโทษค่ะ ถ้าได้เข้ามาเนี่ยเราจะใช้เวลาในการอยู่นี่นานพอสมควร <laughs> จ่ายข้างหน้าก็ได้จ่ายตรงนี้ก็ได้ค่ะ อุ้ย เดี๋ยวออกไปดูหน้าห้างเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไงหน้าห้างเซ็นทรัลก็จะติดกับถนนเส้นรอบเมืองนะคะเส้นรอบเมืองถ้าไปด้านซ้ายมือก็ไปศรีสะเกษนะคะถ้าขวามือก็คือก็จะไปแยกดงอู่พึ่ง ค่ะกำลังทำทางยกระดับพอดีว้าว หน้าห้างก็บรรยากาศดีนะ ไม่อยากจะบอกทุกคนที่นี่เขาวิ่งได้ด้วยนะ อีว่าเพิ่งแบบเห็นนะว่าวิ่งได้ไหนเนี่ยสามารถมานั่งเล่นหน้าห้างได้ ซื้อกับข้าวมานั่งกินหน้าห้างได้นะ ที่อุบลนะคะเซ็นทรัลอุบล ชมวิวชมบรรยากาศโอ้โหรับลมได้ นะคะแล้วก็วิ่งได้นี่ไงลู่วิ่งให้ทุกคนดูมีลู่วิ่งนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ต้องสตาร์ทตรงนู้น นี่ไงจุดสตาร์ทอยู่นี่สี่ร้อยเมตรนะรอบนี้คือสี่ร้อยเมตรนะคะนี่เลยเขาบอกว่าสตาร์ท ทั้งหมดสี่ร้อยเมตร finish สิ้นสุดก็คือสตาร์ทตรงนี้แล้วก็ นี่เลยค่ะมาวิ่ง เอ้ยออกกำลังกายได้ วันหลังเตรียมชุดมาวิ่ง สี่ร้อยเมตรสักสิบรอบก็สี่กิโลแล้วนะนี่ได้พลังทุกคน อีฟเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวจะพาไปดู โอ้โหไม่คิดว่าจะเจอที่นี่ นะคะเดี๋ยวเราต้องไปดูกัน เห็นแล้ว เยอะด้วยเยอะ โอ้ ทุกคน นั่นคือดอกบัว ดอกบัวงามนั่นเลยค่ะอันนี้อุบล เมืองดอกบัวงามนะคะนี่เลยค่ะคำขวัญประจำจังหวัดเลยอยู่ที่เซ็นทรัลมาดูดอกบัวที่เซ็นทรัลได้ก็มีสระบัวนะคะมีลานบัวอยู่หน้าห้างเลยนะคะสวยมากพักผ่อนหย่อนใจได้ ว้าว โอ้ สวยมากๆดอกบัว อันนี้ดอกบัวอะไรคอมเมนต์มานะคะสายพันธุ์ไหน <laughs> อีฟก็ไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะคะดอกบัว ดอกบัวงามนะคะมีหลายสระให้เราได้นั่งชมบรรยากาศนะ สำหรับวันนี้นะคะอีฟขอลาไปก่อนนะลาไปพบกับบรรยากาศสระบัวนะคะที่หน้าห้างเซ็นทรัลนะคะโอ้โหไม่คิดว่าจะมาเจอดอกบัวที่หน้าห้างนะคะโอ้โหบรรยากาศดีมากคือวันนี้ไม่มีฝนด้วยนะคะเผื่อใครแบบมาเดินห้างแล้วแบบอยากมาแบบมานั่งเล่นริมสระสระบัวแวะมาค่ะโอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะให้กำลังใจอีฟได้นะคะโอเคเนาะอีฟจะไปที่ไหนคลิปหน้ามารอดูกันนะคะโอเคเนาะบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปดูคลิปต่อไปนะคลิปคลิปก่อนหน้านะคะโอเคนะบ๊ายบายค่ะ